ทางเครือข่ายคนพิการระบุว่าเตรียมยื่นเรื่องให้ศาลปกครองสูงสุดเพื่ออุทธรณ์คำสั่งของศาลที่ระงับการประมูลใบอนุญาตโทรศัพท์ระบบ สาม จี นะคะ พร้อมกับขอให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความอำนาจหน้าที่ของกทช.ค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
คำสั่งของศาลปกครองสูงสุดที่สั่งให้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ระงับการประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่โทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สาม จี ทำให้เครือข่ายคนพิการแห่งประเทศไทยเตรียมยื่นเรื่องถึงศาลปกครองสูงสุดเพื่ออุทธรณ์คำสั่งของศาลเพราะเห็นว่ามีผลให้ผู้พิการต้องเสียโอกาสทางเทคโนโลยีการสื่อสารระหว่างกัน นอกจากนี้คณะกรรมการจัดประมูลคลื่นความถี่กทช.ยังเตรียมขอให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอำนาจหน้าที่ของกทช.เพื่อให้เกิดความชัดเจนโดยเร็ว
คิดว่าจะต้องให้ท่านช่วยเนี่ยก็คือเรื่องอำนาจหน้าที่ คือผมคิดว่า เอ่อเอ่อ เราทนไม่ได้หรือเปล่านะฮะคือหมายว่าเรา เราเราไม่อยากจะทนกับภาวะที่มันอึมครึม และอะไรก็ไม่ชัดเจนอย่างนี้ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยภาวะอึมครึมอย่างนี้เนี่ย นะ ปัญหาของผู้บริโภคก็จะไม่ถูกแก้ไข ถ้ากทช.ไม่ทำงาน
จะมีทางเดียวที่ทำได้เนี่ยนะครับ
นักวิชาการอิสระด้านการสื่อสารและสารสนเทศเสนอให้รัฐบาลลงทุนคลื่นความถี่นี้ที่ปัจจุบันบริษัท
ซึ่งไปขอให้ศาล คุ้มครองชั่วคราวคุ้มครองชั่วคราวในกรณี
ที โอ ที และกสท.ครอบครองระหว่างรอศาลรัฐธรรมนูญตีความอำนาจของกทช.และการจัดตั้งกสทช.ซึ่งยังไม่มีใครชี้ชัดได้ว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยลงทุนในโครงข่าย สาม จี นะครับของทั้งองค์การโทรศัพท์และการสื่อสารแห่งประเทศไทยลงอย่างเต็มที่เลยให้ครอบคลุมเพียงพอนะครับอันที่สอง เมื่อลงทุนแล้วเนี่ยให้รัฐวิสาหกิจของเอ่อสองหน่วยงานเนี่ยเป็นเฉพาะผู้ให้บริการโครงข่าย นะครับอย่าไปทำการตลาดนะครับเพราะเรารู้ว่าเขาไม่มีขีดความสามารถทางการตลาด นะครับ อันที่สามนะครับเมื่อมีการลงทุนแล้วมีผู้ให้บริการโครงข่ายและอันที่สามเนี่ยให้เอกชนนะครับอย่างน้อยสามรายในแต่ละค่ายแต่ละค่ายหมายถึงว่าองค์การโทรศัพท์กับการสื่อสารอย่างน้อยเนี่ย ค่ายละสามรายนะครับมาเป็นผู้ให้บริการที่ไม่มีโครงข่ายหรือเราเรียกว่า เอ็ม วี เอ็น โอ นะครับเพื่อให้เอกชนเนี่ยมีสักประมาณ ห้าหก รายหรือเจ็ดรายก็แล้วแต่นะครับมีการแข่งขันกันในตลาด
ถูกมันเป็นการจัดสรรทรัพยากร
ขณะที่มุมมองของนายต่อพงศ์กลับเห็นว่า
และจะบอกว่าไง ว่าเรา
รัฐบาลไม่ควรนำเงินภาษีประชาชน
เรา เราไม่อยากจะทนกับภาวะที่มัน
มาทำคลื่นความถี่นี้เองเพราะภาคเอกชนในขณะนี้มีความพร้อมที่จะลงทุนอยู่แล้ว
คือ รัฐบาลไม่ต้องเอาเงินงบประมาณแผ่นดินมาลงทุนเป็นหลายๆหมื่นล้านเพื่อจะมาสร้างเรื่องนี้ เอกชนก็พร้อมจะลงทุนเป็นแสนๆล้านในเรื่องนี้ เราเอาเงินที่จะมาลงทุนเรื่องนี้เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปเพิ่มเบี้ยความพิเบี้ยยังชีพเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการเอาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้เยอะแยะ
ให้ท่าน
วันจันทร์นี้คณะกรรมการกทช.เตรียมหารือความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการเยียวยาและประเมินความเสียหายจากคำสั่งศาลปกครองสูงสุด สำหรับค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่โรงแรม Six Senses Hideaway and เอวาซอนสปาหัวหินในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นสถานที่เตรียมจัดประมูลใบอนุญาตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทโดยขณะนี้กำลังเคลื่อนย้ายอุปกรณ์เช่นคอมพิวเตอร์กล้องวงจรปิดกลับมาไว้ที่สำนักงานกทช. Phattraporn Tanngam ทีวีไทยรายงาน